อาโวคาโดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาผ่าอาโวคาโดนะครับ มาผ่าแล้วก็สิพาพี่น้องเพาะเมล็ดมันพร้อมครับว่าวิธีเพาะเฮ็ดแนวใดเนาะครับที่มันจะงอกง่ายและอันนั้น นี่ก็คืออาโวคาโดครับที่ผมได้มานะครับ สองหน่วยนี่รวมกันประมาณ บ่ประมาณนะครับ โลกับอีกเกือบ2ขีดครับนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง หน่วยนี่เกิน5ขีดครับหน่วยนี้แต่ว่าหน่วยนี้ประมาณครึ่งน้อยๆนี่แหละครับครึ่งโลน้อยๆนี่พี่น้อง อันนี้ก็คืออาโวคาโดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็ จะพาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะ เอาเมล็ดมันมาเพาะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับพี่น้อง การผ่าก็ง่ายๆครับพี่น้องนี่ คือเขาเดี๋ยวผมบอกกันเนี่ยวิธีเบิ่งมันสุกนะครับพี่น้องนี่ง่ายๆเนี่ย ผิวมันจะพอดีครับพี่น้อง การผ่าก็ง่ายๆครับเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งจังซี่เนาะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ลักษณะนี้แหละพี่น้องเนี่ย เห็นบ่พี่น้องสุกดีดี เดี๋ยวเอามีดไว้เห็นบ่พี่น้อง แล้วก็พีบออกมาเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยเม็ดมันนี่พี่น้องเดี๋ยวผมก็จะเพาะให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ นี่ก็คืออาโวคาโดพี่น้องนี่แหละสุกกำลังดีเลยพี่น้อง ก็คือว่าก็เก็บไว้สักพักนึงนะครับมันอาจจะมีแบบเนี่ยจักหน่อยนึงคือมันซ้ำเนาะครับซ้ำจากการที่เฮากระแทกไปมาพี่น้องนี่อาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง นี่สิ่งสำคัญที่เฮาจะเอาก็คือตัวนี้เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เนี่ยมารีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ สำหรับคนรักสุขภาพนะครับอาโวคาโดนี่เป็น เขาเอิ้นว่าผลไม้มหัศจรรย์ครับทุกอย่างครับบ่ว่าจะเป็นลดความอ้วน ต้านอนุมูลอิสระอีหยังต่างๆนะพี่น้องก็ไปหาเบิ่งข้อมูลเอาครับผมอาจจะเว้าไปก็ซ้ำกับผู้อื่นนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือสำหรับผมแล้วก็แซ่บพี่น้องนี่ ผมก็มารีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ ประมาณนึงเดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเพาะนะครับ พี่น้องก็ตามเบิ่งนะครับว่าหลังจากที่พามาจังซี่แล้วผมจะเฮ็ดจั่งใดครับเม็ดนะครับเนี่ย เม็ดมันผมเอาออกมาจังซี่เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเพาะสำหรับคน รักการปลูกรักการเกษตรนะครับก็บ่ยากครับพี่น้องเห็นบ่ พันธุ์นี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่ใหญ่แล้วก็อร่อยครับในแซ่บ เห็นบ่พี่น้องอ่อนซ้อนบ่ครับนี่พี่น้องเอ้ยใหญ่ครับ ในนี่เกือบ6ขีดครับพี่น้องนี่หน่วยนี่ หนักไงครับอีหลี เห็นบ่พี่น้อง หน่วยงามๆจังซี่ล่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้จั่งซี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ก็มารีวิวให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเพาะอีกเนาะครับ อาจจะเอารวมคลิปใส่อันเดียวกัน หรือว่าอาจจะเอาเฉพาะนี่ พี่น้องก็ตามเบิ่งนะครับ ก็ปิดคลิปส่ำนี้ก่อนพี่น้อง